สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมความงามของบอนสี เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ไม่ได้ผ่าหัวนะคะ ตัวนี้มันเป็นต้นที่หัวเขายุบนะคะ แล้วเราก็ฝังไว้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็เกิดใบใหม่ขึ้นมานะคะ อันนี้น่าจะช้ำน้ำมาดูซิว่าในพอดีเราเอา เขาเรียกอะไรแล้วนะ ฮกหลงนะคะ ใส่ด้วยในกระถางนี้ มาดูเลยค่ะ อันนี้คือเขามี เป็นหัวเดียวนะคะ แต่เราไม่ได้ผ่านะคะ เราฝังลงเลย ตอนที่เขายุบใบนะคะ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน สวยงามมากนะคะ สีชมพู งาม มาดูว่ามีกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแบ่งนะคะ อันนี้หัวเดียวเลยนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าต้นนะคะ ในหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็ แล้วก็ฝังไอ้ฮกหลงนะคะ ไว้ในนี้ด้วย ฮกหลงนี่หนึ่งต้นนะคะ ฮกหลงนี่ก็มีหัวนะคะ หัวเขาใหญ่ด้วยนะคะ แต่ว่าใบเขาเพิ่งออกมานะคะ แล้วก็เจ้ากรุง เดนมาร์กนะคะ หัวเขา ใหญ่เหมือนกันนะคะ สวยงามใช่ไหมคะ ไม่คิดว่าใบใหม่เขาออกมาจะสวยขนาดนี้นะคะ เราเก็บไว้ในตู้ อบบอนนะคะ เราเก็บไว้ในตู้นั้นนะคะ สวยงาม ค่ะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ